ครับ นี่แหละครับ ชีวิตของคนเฒ่า หุงข้าว นึ่งข้าว นึ่งข้าว บ่หุงข้าว นึ่งข้าวครับ นึ่งข้าว แล้วก็กระท่อมนาครับ ท่อมนา คู่ชีวิต พาไปไสไปหั่น ล่อง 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 ทุ่งนาแดนนี้นะครับ ทุ่งนา ทุ่งนา ชีวิต ชีวิต แต่ก่อนก็เป็นชาวนา วันนี้ก็เป็นหยัง ทุกมื้อนี้เป็นอาเซียนา อิหยังก็จ้างเขา อิหยังก็จ้างเขา เป็นอาเซียนา สระโบกธรณี ดอกบัว ผักชีพวย เอามาปลูกนี่ ของเพิ่น ปีนี้อันดอกต้นหว้านั่น ดอกคักดอกแน่ นี่ต้นไผ่ เถียงนาน้อย มุงอิหยังก็พอได้นั่น ฮก ได้มากวาดปัดกวาดเอา กองอะยะเลย นั่นส้วมเด้อพี่น้อง ไปอันไฟกัน นี่ก็คืออู่ พอได้นอนเล่นครับ ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้านึ่งข้าวเป่าไฟ อันนี้อุปกรณ์การถ่ายทำเลย นี่แหละ ใบว่าหม่องนอน หม่องนอนหม่องเก่าที่สองเฮาเคยนอนกอดกัน บัดนี้นั้นมีเพียงหมอนที่เจ้าหนุนมา โอ้ จบด้วยคำว่าอ้ายฮักเจ้าเด้อ จบด้วยคำว่าอ้ายฮักเจ้าเด้อ ครับ แค่นี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ ถ่ายเถียงนาน้อยให้เบิ่งซื่อๆ ดอก เถียงนาน้อย ครับ หม่องนั่งก็พังแล้วล่ะ อาญา แล้วก็ไอ้สาโบกธรณี บ่มีคนนั่นดอก สระเฉยๆ อ๋อ ส่ำนี้ล่ะ จบด้วยหมดข้าวนี่ล่ะ สวัสดีครับ